สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ให้โชค 40 งวด จุดธูปหาเลข ไอ้ส้มฉุนพารวย แห่ขอหวยแน่นศาลา หลังให้โชคมาแล้ว 40 งวด คอหวยแห่ขอเลขเด็ด ไอ้ส้มฉุน แน่นศาลาวัดทรงเสวย ของแก้บนกองพะเนิน ไม่พลาดจุดธูปตัวเลขเสี่ยงโชคงวดนี้ หลังให้โชครางวัลมาแล้ว 40 งวด วันที่ 29 พฤศจิกายน 65 ที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศช่วงใกล้โค้งสุดท้าย ก่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 65 มีบรรดานักท่องเที่ยวและคอหวยแห่เดินทางมาที่ศาลาไอ้ส้มฉุน กันจนแน่นศาลา ทยอยกันมาตลอดทั้งวัน รวมๆกว่าหมื่นคน มาไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง และแลนด์มาร์คของการขอหวยระดับประเทศอย่างคึกคัก โดยนำของโปรดของไอ้ส้มฉุนอย่างน้ำแดง ขนมขบเคี้ยวของเล่น เสื้อผ้าสีแดง มาถวายเพื่อขอโชคขอลาภจากไอ้ส้มฉุน เนื่องจากให้โชคผู้คนมาแล้วกว่า 40 งวดติดต่อกัน ดูได้จากของแก้บน ทั้งรถไฟฟ้าของเล่น ชุดสีแดง กองพะเนินวางเรียงรายกันแน่นศาลา จากนั้นบรรดาคอหวยก็ไม่พลาดที่จะจุดธูปตัวเลขไอ้ส้มฉุนพารวย ที่กระถางธูปบ้าง ซื้อกลับไปจุดที่บ้านบ้าง เพื่อนำไปเป็นแนวทางตัวเลขในการเสี่ยงโชค ซึ่งตัวเลขที่ได้ก็ต้องบอกว่าดวงใครดวงมัน แต่คอหวยก็ยังเชื่อมั่นว่าไอ้ส้มฉุนจะให้โชคเหมือนกันก่อนที่ผ่านมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ